สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนท่านผู้ชมรักษาเข่า ใครที่เป็นเข่าอยู่นะครับ มีอาการปวดเข่า ฮะเข่าอักเสบน้ำใต้เข่า เข่าบวม เข่าล็อก ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ให้ดีนะครับ นี่คือวิธีรักษานะครับ ผมจะรวมๆเลยนะครับ อาการของเข่าก็คือมีอาการปวดเข่าแป๊บๆนะครับแป๊บๆๆมีเสียงในเข่าก็แก๊กก็แก๊กนะครับแล้วก็มีอาการเจ็บแสบในเข่านะครับทำให้เวลาเดินนั้นเนี่ยไม่เป็นปกตินะครับ ปวดมากนะครับ ใครที่เป็นระดับหนักขึ้นหนักขึ้นเข่าจะมีเสียงนะครับฟึดดังกึดอืดกึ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 ดนะครับ แล้วคราวนี้เวลาท่านผู้ชมไปนั่งยองๆนั่งยองๆนะครับ หรือว่านั่งเก้าอี้อะไรก็ตามนะครับ เข่ามันจะล็อกติดนะครับ มันก็จะเอาออกยากนะครับเนี่ยอาการมันจะหนักขึ้นหนักขึ้น คราวนี้ว่าเป็นมากขึ้นมากขึ้นจะเดินเสียทรงนะครับ จากนั้นไม่นานเข่าจะบวมครับ เข่าจะมีอาการบวมที่ข้อขึ้นมา พอเข่ามันเกิดอาการผิดปกติแล้วนะมันจะผลิตน้ำขึ้นมาครับ น้ำเพื่อไปหุ้มเข่าเราไว้นะครับ เพราะว่าเยื่อหุ้มเข่าเรามันบางครับ มันค่อยๆบางเราบดขยี้มากมันก็บางมันก็แตกครับ เยื่อหุ้มเข่าแตกปุ๊บมันก็จะผลิตน้ำขึ้นมานะครับ รักษามัน พอมันผลิตน้ำขึ้นมาเข่าจะบวมครับ เราก็ต้องไปเจาะออกครับ เวลาไปเจาะเราก็ต้องเสียเงินเสียเวลานะครับ ซึ่งผมจะสอนท่านี้มันจะสลายน้ำที่ ไปหุ้มเข่าได้ครับคือสลายน้ำให้เข่าบวมได้นะครับ แล้วท่าต่อไปก็จะเป็นการ บำบัดเข่าให้เข่านั้นแข็งแรงขึ้นทำให้เรานั้นหายได้มากรวดเร็วมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกเข่าเสื่อมนี้เข่าปวดเข่าล็อกเนี่ยนะครับเข่าอักเสบเนี่ยนะครับเข่าบวมนะครับ มันจะทรมานมากนะครับ แล้วมันจะเป็นช่วงอายุประมาณสัก 30 ปลายๆ40 50 60นะครับเป็นกันแล้วนะครับสำหรับอาการปวดเข่าที่ทรมานนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีรักษานะครับ ว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะหายครับไม่ยากเลยนะครับผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะสิ่งแรกท่านผู้ชมนะครับเป็นข้างไหนก็ตามให้ท่านผู้ชมเอาข้าวนั้นขึ้นมานะครับ แล้วท่านผู้ชมตีเข่าข้างนั้นครับ ตีหรือทุบก็ได้นะครับ ตีหรือทุบก็ได้รอบๆรอบๆนะครับ อย่าตีอย่างที่จุดเดียวนะครับ ตีรอบๆนะครับ ทั้งใต้ทั้งข้างทั้งบนนะครับ ตีและทุบแล้วแต่ อย่าให้เจ็บนะ ทุบให้รู้สึกดี ตีให้รู้สึกดี อย่าตีให้เจ็บ ฟังให้ดีนะครับ อย่าตีให้เจ็บนะครับ ตีให้รู้สึกดี ให้รู้สึกบำบัด ตีไปเลยครับ นานแค่ไหนอะ3 นาที 2 นาที 5 นาที แล้วแต่คุณพอใจคุณทำไปเลยทำตอนไหนบ้างอะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน 4 เวลาทำไปเลยครับ ทำทุกวัน แรกๆอาจจะยังไม่เห็นอาการนะครับ ยังไม่เห็นว่าเอ้ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่ายังครับทำไปเรื่อยครับประมาณสักเดือน 2 เดือนจะเริ่มเห็นอาการว่า เข่าเริ่มยุบมันเริ่มดี เราไม่ต้องไปเจาะน้ำออกเราสามารถสลายมันเองได้ เราจะเริ่มรู้นะครับนี่ท่าที่1นะครับ ท่าที่2ครับท่านผู้ชมให้เรา ยืนหรือนั่งก็ได้นะครับ แล้วให้เราดันขาไปข้างหน้า ให้ปลายเท้ากระดกเข้ามานะครับเนี่ยหรือไม่ก็เตะออกไปก็ได้นะครับจะทำค้างไว้ก็ได้ หรือจะเตะเบาๆอย่างนี้ก็ได้ครับ ทำไมต้องทำอย่างนี้ เพื่อให้เข่ามันยืดออกจากกันนะครับ เพราะตอนนี้ เอ็นหุ้มเยื่อเข่าของเรานะครับ มันบางแล้วบางมากมันแตกทำให้มันเสียดสีกันแล้วมันจะเจ็บปวดมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันติดกันเราต้องยืดออกครับ ยืดออกครับต้องยืดออกอย่างนี้ครับเห็นไหม ให้มันยืดออกครับ ให้มันยืดออก เป็นข้างไหนก็เตะข้างนั้นนะครับ เป็นข้างไหนก็เตะข้างนั้น นานแค่ไหนล่ะ แล้วแต่ชอบเลยครับคุณจะเตะสัก1นาที2นาที3นาทีมันก็เรื่องของคุณนะครับให้คุณรู้สึกดี อย่าเตะให้เจ็บนะครับอย่าไปเตะแบบฟุตบอลนะครับปั้งอย่างเงี้ยตุ้มเลยนะครับให้เราเตะแบบบำบัดนะครับให้รู้สึกว่าบำบัดให้มันยืดออก นะครับให้มันยืดออกไปนะครับให้มันเกิดการบำบัดนะให้มันรู้สึกดีท่าที่2นะครับ ท่าที่3ครับท่าที่3เดี๋ยวท่าที่4เป็นท่าสุดท้ายอันนี้ท่าที่3ท่าที่3นี้อาจารย์สอนมานะครับก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับเอามือไปจับอะไรก็ได้ข้างหนึ่งนะครับแล้วเอาข้างที่เป็นนะครับบิด โดยให้อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายดู มันจะเห็นไม่ชัด ท่านผู้ชมสังเกตนะครับสมมุติผมเป็นข้างนี้ ผมเอาข้างนี้ยันพื้นไว้อย่างนี้นะครับส่วนอีกข้างหนึ่งประคองไว้เฉยอย่าให้ล้มเอามือจับจากนั้นท่านผู้ชมบิดครับ ให้เข่าข้างที่เป็นมันบิดไปบิดมาครับให้มันบิดไปบิดมานะครับ นี่ครับ ข้างที่เป็นเนี่ยพยายามยันพื้นไว้แน่นๆนะครับ ส่วนข้างที่ไม่ได้เป็นนะครับก็พยายามทรงตัวไว้เฉยนี่ข้างที่เป็นข้างนี้เอามือจับไว้แล้วก็บิดครับบิดไปบิดมาให้มันเกิดเสียงลั่นให้ได้ครับให้มันดังกรึบ ให้เสียงในเข่าดังกรึบให้ได้นะครับแล้วก็บิดไปบิดมาครับ กี่ครั้งอะ สัก30ครั้งนะครับ30ครั้งบิดไปเรื่อยบิดไปเรื่อย บิดอย่างนี้ครับบิดบ่อยๆนะครับบิดมากๆด้วยนะครับ บิดบ่อยๆบิดมากๆนะครับ ท่านี้สำคัญนะให้ผู้ชมทำแบบผมนะแล้วก็บิดบิดไปบิดมาบิดมากๆนะครับถ้ามันลั่นเมื่อไหร่ครับดังกรึบเมื่อไหร่นะมันจะดีมากนะครับมันเป็นการสร้างกล้ามเนื้อให้กับเข่านะครับนี่คือท่าที่ดีมากๆนะครับบิดไปบิดมาบิดแรงแค่ไหนอะบิดอย่าให้เจ็บบิดให้รู้สึกรักษาอย่าบิดเอาแบบเจ็บนะครับอย่าบิดแรงจนแบบว่าจะเอาให้มันเจ็บนะครับบิดให้รู้สึกรักษานะครับบิดไปครับ ส่วนมือจับอะไรไว้ก็ได้ถ้าเกิดคุณเก่งคุณไม่จับคุณก็ทำอย่างนี้ครับมันก็จะทำให้คุณสวิงตัวได้หมุนได้ดีมากขึ้นนะครับ อย่าลืมครับข้างไหนเป็นก็เอาข้างนั้นแนบพื้นแล้วเป็นหลักไว้ส่วนข้างที่ไม่เป็นก็ประคองอาจจะยกส้นเท้าขึ้นมาเพื่อประคองนะแล้วก็หมุนไปครับ แล้วก็หมุนไปนี้ครับ หมุนที่เข่านะครับเอาเข่าหมุนนะอย่าใช้เอวหมุนนะครับ ให้รู้สึกว่าเข่ามันหมุน แรกๆมันอาจจะปวดมาก นะครับแล้วมันจะรู้สึกเหมือนเข่าบิด ไม่ต้องไปสนใจทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันจะสร้างกล้ามเนื้อเข่าขึ้นมานะครับแล้วเข่าคุณจะมีเสียงลั่นดังกรึบถ้ามันดังกรึบเมื่อไหร่คุณจะโล่งทันที นี่คือท่าที่3ทำให้สำเร็จท่าที่3เน้นท่าที่3เมื่อคุณทำ3ท่านี้เสร็จแล้วท่าสุดท้ายครับเป็นท่าปิดฉาก ถ้าคุณทำ3ท่านี้ได้แล้วนะครับคุณมาดูท่าสุดท้ายครับ ท่าสุดท้ายคุณจะต้องไปนั่งนะครับจากนั้นให้คุณเอาขาข้างที่คุณเป็นนะครับขึ้นมาอย่างนี้ หลายๆคนบอกทำไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ปวดแล้ว ก็ต้องฝืนครับทำอย่างละหน่อยครับทำวันละนิดนะครับค้างไว้อย่างน้อยก็ให้ได้สัก1 นาทีครับค้างไว้ให้เข่ามันยืดนะครับ ถ้าคุณทำสำเร็จปุ๊บคุณจะอยู่ท่านี้ได้ครับ ทั้งสองข้างคุณจะนั่งคุกเข่าไหว้พระได้ทั้งสองข้าง ถ้าคุณนั่งคุกเข่าทั้งสองข้างนี้ได้คุณหายแล้ว เพราะคนที่เป็นเข่าเนี่ยคุณจะนั่งอย่างนี้ไม่ได้คุณจะเด้งออกคุณจะเด้งออกไปเลยนะครับมันปวดจัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือท่าที่4ท่าสุดท้ายถ้าคุณสามารถทำได้นะแต่ถ้าคุณยังทำไม่ได้คุณค่อยๆขยับเข้ามาครับ นั่งไปนะครับแล้วเอามันขึ้นมาแค่นี้ก่อน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วค้างไว้นะพัฒนาไปเรื่อยครับให้มันเข้าไปเรื่อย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 นะครับพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณเข้าไปนั่งคุกเข่าได้ คุณก็จะหายนะครับแต่อย่าลืมนะฮะท่าที่ดีมากๆคือท่าที่3นะครับก็คือ สมมติเป็นข้างนี้ เอาข้างนี้ ยันพื้นไว้ส่วนข้างนี้ประคองก็เอาปลายเท้าจิ้มไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอามือจับอะไรไว้นะครับแล้วก็บิดเข่า บิดซ้ายบิดขวาบิดเข่านะครับอย่าบิดเอวนะฮะให้รู้สึกว่าเข่ามันบิด ถ้ามันดังกึบเมื่อไหร่คุณจะโล่งนะครับบิดไปนะครับ30 ครั้ง นะฮะทำเซตละ30 ครั้งทำสัก3เซตก็90 ครั้งเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับบิดไป นี่คือวิธีรักษาเข่าที่ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมไปลองทำดูนะครับไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวไม่เสียเวลาในการเดินทาง นะครับทำเองที่บ้านหายแน่นอนครับมันเป็นซ้ายเป็นขวาทำนะครับทำไปเลยนะครับทั้งหมดทั้งมีทั้ง4ท่า ย้อนกลับไปดูนะ4ท่ามีอะไรบ้างลองทำตามดูครับคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ สาเหตุที่ เราเป็นเข่าเสื่อมนะครับ1มันเกิดการบดขยี้มากเกินไปนะครับการบดขยี้จากอะไรการยืนนานปวดเข่าการขึ้นกระไดบ่อยๆสาเหตุหลักเลย คุณขึ้นกระไดลงกระไดบ่อยๆนะครับไม่ว่า บ้านคุณจะมีกระไดแค่3ชั้น หรือ5ชั้น ยิ่งเป็น2ชั้นยิ่งแล้วถ้าคุณมีกระไดมากกว่า3ชั้นขึ้นไปเนี่ย คุณจะมีอาการเข่าเสื่อมเพราะคุณต้องขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยทุกวันนะครับซ้ำๆกัน คุณจะใช้ระยะเวลาสะสมในการทำแบบนี้นะขึ้นกระไดอย่างเงี้ยซ้ำๆทุกวันนะไม่เกินประมาณสัก7-10 ปีคุณจะมีอาการปวดเข่า เพราะคุณขึ้นกระไดขึ้นลงขึ้นลงทุกวันนะครับ เห็นไหมการยืนนานๆทุกวันก็ทำให้ปวดเข่านะครับการเล่นกีฬาการกระแทกสำคัญเลย กีฬาที่เกิดการกระแทกครับยกตัวอย่างนะครับบาสเกตบอลคุณไปดูได้เลย บาสเกตบอลนะครับคนที่เล่นบาสเกตบอลนะทุกวันตลอดนะพออายุ40จะมีอาการปวดเข่านะครับ เข่าเสื่อมนะครับ บาสเกตบอลตะกร้อวอลเลย์บอล นะครับอะไรพวกนี้ที่เกิดการกระแทกปึกปึกปึกนะครับเข่ามีปัญหาไวมากนะต้องระมัดระวังนะครับ เอาละ เพราะฉะนั้นก่อนจากกันไปนะครับท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมนั้น สู้ๆกับมันนะใครท้อก็อ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับใครชอบรายการผมนะครับ ใครที่เห็นว่ารายการดีนะครับ อยากจะช่วยสนับสนุนรายการก็ตามหมายที่นี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ใครที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นเป็นพันรักษาตนเองนะครับ ก็สามารถตอบแทนผมได้ครับทางหมายที่บัญชีนะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับจะได้มีกำลังใจดีๆทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่เห็นความสำคัญนะครับขอบคุณมากๆขาดกำลังใจอ่านคลิป นะครับขาดกำลังใจอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับจะมีคอมเมนต์ดีๆใต้คลิปนะครับทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเยอะมาก อ่านแล้วมีกำลังใจที่จะรักษาตนเอง ขอบคุณทุกคนที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับ คนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายมาลงคอมเมนต์นะครับคุณสุดยอดคอมเมนต์คุณคือพลังนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมแชร์นะครับ คุณยิ่งแชร์วิดีโอนี้ออกไป คนที่ป่วยคนที่เป็นเขาก็มีโอกาสจะได้เจอเขาก็โชคดี คุณก็ได้บุญ ตามนี้เลย วันนี้ผมลาไปก่อนครับจ่าพันธ์วิโรจน์พบกับผมได้ทุก อาทิตย์นะครับ ผมจะมาสอนท่านผู้ชมรักษาตนเองด้วยการบำบัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับเส้น เอ็นหัวไหล่ฉีก นิ้วล็อกข้อมือล็อก รองช้ำเข่า เสียเข่าเสื่อมเข่าล็อกมีนะครับท่านผู้ชมติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม